สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายการโหนมลพิษทางอากาศนะครับ วันนี้นะครับเรามีผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลของมลพิษทางอากาศนะครับ ทั้งหมด สาม ท่านนะครับ ท่านแรกนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปานวาดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกมลทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ และดิฉันภรณ์ชนกค่ะ
สวัสดีครับ และผมดนุพัฒน์ครับ ผู้เป็นพิธีกรของรายการโหนมลพิษทางอากาศครับ เรามารู้จักปัญหาประเภทหลักๆ ของมลพิษทางอากาศกันก่อนนะครับ เริ่มที่คุณปานวาดเลยครับ
ค่ะสำหรับประเภทหลักของมลพิษทางอากาศนะคะ
ละออง พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ ฝุ่นที่มีขนาดเล็กกว่า สิบ ไมครอน พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่นที่เล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน ก๊าซพิษและก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นตัวการหลักของภาวะโลกร้อน สารประกอบอินทรีย์ระเหยง่าย โลหะหนักค่ะ
ครับ และปัญหานะครับที่ก่อให้เกิดมลพิษนะครับ ที่สำคัญมากที่สุดมีอะไรบ้างครับคุณกมลทิพย์ครับ
ค่ะ ปัญหามลพิษทางอากาศที่สำคัญ
ปัญหาจากภาคอุตสาหกรรม การใช้พลังงานถ่านหินและน้ำมันเตา ซึ่งปล่อยซัลเฟอร์ไดออกไซด์ในโลหะหนัก ปัญหาการเผาในภาคเกษตรกรรม เกษตรกรยังคงใช้การเผาฟาง ซังข้าวโพด และอ้อย เพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูกค่ะ
ครับผมผลกระทบของมลพิษทางอากาศครับคุณภรณ์ชนกครับมีผลกระทบอะไรบ้างครับ
ค่ะ ผลกระทบมลพิษทางอากาศนะคะ
ต่อสุขภาพของประชาชนทำให้เกิดโรคระบบทางเดินหายใจ และเพิ่มอัตราการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรค่ะ ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ก๊าซเรือนกระจกจากมลพิษทางอากาศ เป็นสาเหตุหลักของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ผลกระทบทางเศรษฐกิจนะคะ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบโดยตรงเมื่อค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูง นักท่องเที่ยวจะยกเลิกการเดินทาง ผลกระทบทางสังคมและคุณภาพชีวิตนะคะ ประชาชนต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต เช่น ใส่หน้ากากทุกวัน หลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ
ในส่วนของข้อที่สองนะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศนะครับ มีอะไรบ้างครับ คุณปามาครับ
ค่ะ สาเหตุแรกนะคะ การคมนาคมและการใช้พลังงานเชื้อเพลิง
จำนวนยานพาหนะที่เพิ่มขึ้น ทำให้จำนวนรถยนต์และรถจักรยานยนต์เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล คุณภาพเชื้อเพลิง การใช้น้ำมันดีเซลที่มีกำมะถันสูง เป็นแหล่งกำเนิดของซัลเฟอร์ไดออกไซด์และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ครับ และในสาเหตุส่วนที่สองนะครับของภาคอุตสาหกรรมและพลังงานนะครับ คุณกมลทีคิดว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ สาเหตุที่สองภาคอุตสาหกรรมและพลังงาน
การใช้พลังงานฟอสซิล การเผาไหม้ปล่อยทั้งก๊าซเรือนกระจกและสารมลพิษ ความกดดันทางเศรษฐกิจ ประเทศที่เน้นการเติบโตทางเศรษฐกิจอาจผ่อนปรนกฎหมายสิ่งแวดล้อม เพื่อดึงดูดการลงทุน ส่งผลให้มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมถูกละเลยค่ะ
ครับผมและสาเหตุในภาคเกษตรกรรมและการเผาไหม้ในพื้นที่โล่งครับ คุณภรณ์ชนกมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ สาเหตุภาคเกษตรกรรมและการเผาในที่โล่งนะคะ
เกษตรกรเผาฟาง ซังข้าวโพด และอ้อยเพื่อประหยัดต้นทุนและเวลาค่ะ การเผาพืชผลในพื้นที่กว้างทำให้เกิดควันพิษและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ปริมาณมากค่ะ
ครับ และสาเหตุที่สี่นะครับ การขยายของตัวเมืองและโครงสร้างของสังคมครับ คุณปามาคิดว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ การขยายตัวของเมืองและโครงสร้างสังคมนะคะ
เมืองหนาแน่นและขาดพื้นที่สีเขียว พื้นที่เมืองมีการก่อสร้างถนนและตึกสูงจำนวนมาก ทำให้อากาศถ่ายเทไม่สะดวก ขาดต้นไม้และพื้นที่สีเขียวที่ช่วยกรองฝุ่นและก๊าซพิษค่ะ
ครับผมและสาเหตุที่ห้านะครับ การจัดการหรือนโยบายภาครัฐนะครับ คุณกมลทิพย์คิดว่ายังไงบ้างครับกับสาเหตุนี้ครับ
ค่ะ การจัดการนโยบายภาครัฐ
กฎหมายสิ่งแวดล้อมที่ไม่เข้มงวด มาตรฐานคุณภาพอากาศของหลายประเทศยังคงต่ำกว่ามาตรฐาน ดับเบิลยู เอช โอ การบังคับใช้กฎหมายกับโรงงานและยานพาหนะไม่เข้มแข็ง
ครับผมและในส่วนหัวข้อสุดท้ายนะครับ วิธีการแก้ปัญหาและความคิดเห็นเพื่อทำให้มลพิษในประเทศนะครับน่าอยู่มากขึ้นนะครับ หนึ่งนะครับ มาตรการเชิงนโยบายและกฎหมายครับ คุณปานว่าคิดว่ายังไงกับมาตรการและนโยบายของกฎหมายในประเทศครับ
ค่ะ
กำหนดมาตรฐานคุณภาพอากาศที่เข้มงวด กำหนดค่ามาตรฐานฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ การควบคุมไอเสียจากยานพาหนะและโรงงาน รถยนต์และรถจักรยานยนต์ต้องผ่านการตรวจสภาพและปล่อยไอเสียไม่เกินมาตรฐาน
ครับผมและส่วนที่สองนะครับ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยี คุณกมลทิพย์คิดว่ายังไงกับด้านการพัฒนาและการ พัฒนาของเทคโนโลยีครับ
ค่ะ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยี
ระบบขนส่งสาธารณะ ลงทุนรถไฟฟ้า รถเมล์ไฟฟ้า และระบบขนส่งมวลชนที่ควบคุมพื้นที่ในเมืองและชานเมือง พลังงานสะอาด ส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และพลังงานชีวมวล
ครับผมและส่วนที่สามนะครับ การมีส่วนร่วมของประชาชนและชุมชน คุณพัชนกคิดว่าการมีส่วนร่วมของประชาชนและของชุมชนมีความสำคัญยังไงครับ
ค่ะ การมีส่วนร่วมของประชาชนและชุมชนนะคะ
การสร้างความตระหนักรู้ จัดอบรมในโรงเรียน มหาวิทยาลัย และชุมชนเกี่ยวกับผลกระทบของมลพิษ และการรณรงค์สาธารณะนะคะ จัดกิจกรรมวันปลอดรถ วันปลอดการเผา
และท้ายที่สุดนี้นะครับ พวกเราขอขอบคุณ ผู้ให้ความรู้ทั้งสามท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และก่อนจะจบไปของรายการโหนมลพิษทางอากาศนะครับ พวกเรามาช่วยกันเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาอากาศบริสุทธิ์ได้ง่าย ๆนะครับ เพราะทุกลมหายใจของเรามีค่ามาช่วยกันรักษาอากาศให้มีความสะอาด เพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยและของโลกครับ สวัสดีครับ